เฮ้ยวิเศษตาโตเลยเหรอ ฮะ ตาโตเลยเหรอลูก โอ้ย โอ้ย <laughs> ไอหมา ไอหมาวิเศษ ไม่ไม่ ไม่ไม่เอ้ยมามัมข้าวข้าวสวยนอนมองนะคะ โอ้ยเรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นเดินไม่ได้ วุ่นวายมาก วุ่นวายมาก ป่วนจิตมาก ใช่ไหมลูกใช่ไหม โอ้ย น่ารำคาญเหรอลูกรำคาญใช่ไหมเออรำคาญเนาะ รำคาญไหมลูกรำคาญแม่รำคาญแม่ <laughs> ของคนใจบาปนะ คนใจบาปคนใจบอดใจบอดด้วยใจบาปด้วยนะคะ พวกที่คิดจะแกล้งแม่เกียงนะคะทั้งใจบอดและใจบาปนะคะจิตใจเขาบอดมากบอดสนิทเลยนะคะ คนพวกนี้เราพูดไปเขาก็ไม่ไม่ได้รับรู้หรอกค่ะเขาไม่รู้เรื่องนะคะเพราะว่าจิตใจเขาบอดนะคะคนพวกนี้ ก็ แม่เกียงขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ให้กำลังใจแม่เกียงเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ มีทั้ง ทนายมีทั้งคนท่านที่รู้กฎหมายเยอะแยะมากมายทักทายหาแม่เกียงนะคะก็แม่เกียงขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ กำลังใจที่ดีของแม่เกียงก็คือ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเวลาแม่เกียงเจอปัญหานะคะคนเราทำงานก็มีปัญหาบ้างนะคะแต่ปัญหาของแม่เกียงเนี่ยไม่หยุดไม่หย่อนนะคะก็เพราะคนกลุ่มนี้เท่านั้นเองนะคะเพราะว่า เอฟ ซี แม่เกียงไม่มีปัญหากับแม่เกียงนะคะเพราะ เอฟ ซี ของแม่เกียงเนี่ย จะเข้าใจแม่เกียงตลอดเลยแล้วก็ดูคลิปแล้วก็เข้าใจทุกเหตุการณ์เพราะว่าแม่เกียงไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้วนะคะแม่เกียงให้เห็นทุกสิ่งอย่างนะคะเด็กๆข้าวสวยข้าวใหม่มายังไงแบบไหน เอฟ ซี เห็นตั้งแต่ต้นหมดเลยนะคะวิเศษมายังไงก็ดูแต่ต้นหมดเลยนะคะ ก็ มีแต่คนใจบอดเท่านั้นนะคะใจบอดและใจบาปเท่านั้นนะคะที่คิดไม่ดีนะคะ คนพวกนี้เขา อันตรายต่อสังคมมากๆเลยนะคะเป็นอันตรายต่อ สังคมที่ คนที่ทำดีนะคะคนที่ทำ ดีเนี่ยเขาจะคอย รังแกนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ ยังไงเขาก็หนี สิ่งที่เขาทำไม่พ้นนะคะใครทำยังไงไว้เดี๋ยวเขาก็ได้อย่างนั้นนะคะบาปกรรมมันมีจริงนะคะ เดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยของเขาเองนะคะคนแบบนี้นะคะ ใช่ไหมวิเศษ <laughs> วิเศษวิเศษเอ้ยลูก หนูดังจนคนเขาอิจฉาหนูอะลูกเอ้ย ขนาดแมวดังยังอิจฉาแมวเลยอะ ไม่รู้เขาคิดกันได้ยังไงเนาะ คือทำทำคลิปคลิปร้องไห้คลิปสะอื้นน่ะคลิปน้ำตาไหลอ่ะ มีเยอะมากเลยนะคะ เอ่อ เอฟ ซี ลองไปกดดูในตามเพจต่างๆดูนะคะ คลิปพิมพ์คำว่าพิมพ์พิมพ์คำว่าแมวร้องไห้แมวน้ำตาไหลอย่างเงี้ยเยอะมากมายเลยนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ ของพิเศษเนี่ย คงเป็นเพ่อบุญมั้ง <laughs> มันเป็นเพ่อบุญนะคะทำให้พิเศษดังนะคะเพราะว่าคลิปคนอื่นๆนะบางคนนะน้ำตาเขาร่วงเลยนะคะร่วงไหลเลยนะคะ ก็ เขาก็อาจจะยังไม่ถึงเวลาดังของเขานะคะแต่ทุกคนก็ทำคลิปลงเพราะว่าเห็นลูกๆตัวเองอ่า มีน้ำตาเองลูกตัวเองร้องไห้ลูกตัวเองทำอะไรเงี้ยก็มีก็เหมือนกับว่าทุกคนก็เอาคลิปมาลงกันนะคะ ของพิเศษก็เหมือนกันแม่เกียงเห็นลูกทำแบบเนี้ยก็เอาลงนะคะแล้วยังมาพูดว่าแม่เกียงดึงหนังคอวิเศษด้วยนะคะ บอกว่าแม่เกียงดึงหนังคอวิเศษด้วย ทำให้วิเศษสะอื้นนะคะ คนใจบอดพวกเนี้ยเขาคิดแต่เรื่องลบๆนะคะเขาคิดได้แบบ คือคือคนธรรมดาพวกเราคิดได้ไม่ถึงอะนะคะคิดคิดไม่ถึงเลยว่าเอ่อ จะมีคนแบบเนี้ยคิดคิดอย่างนี้ได้นะคะก็คือ พวกที่คิดแบบนี้ได้ก็คือคนใจบอดเท่านั้นนะคะ เพราะจิตใจเขาบอดมืดไปหมดเลยนะคะเขาไม่มีแสงสว่างในตัวเขาร่างกายของเขานะคะเพราะความคิดของเขาสมองของเขาเนี่ยมืดบอดไปหมดเลยนะคะพวกนี้น่าสงสารเพราะว่าเขารับกรรมของเขานะคะเพราะว่าทุกวันนี้เขาก็รับกรรมของพวกเขามากอยู่แล้วคือเขาอยู่กันไม่ได้เป็นสุขนะคะนี่คือคือกรรมที่เขารับอยู่แต่เขาไม่รู้ตัวนะคะว่านี่สิ่งที่เขาเจออยู่เนี่ยเขากำลังรับกรรมอันแสนสาหัสเลยนะคะก็คือเขาไม่มีความสุขแต่ละวันเนี่ยไม่มีความสุขเลยต้องมาคอย ดูคลิปแม่เกียงนะคะแล้วก็คอยที่จะกลั่นแกล้งแม่เกียงจะทำแบบไหนที่เขาที่แม่เกียงจะอยู่ไม่ได้นะคะจะคอยกลั่นแกล้งทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะคนแบบนี้ คือแม่เกียงไม่พูดเรื่องนี้ คือแม่เกียงไม่สนใจที่จะพูดเรื่องนี้นะคะคือเป็นเจอมามานานมากแล้วไม่สนใจที่พูดเรื่องนี้จนวันนี้ แม่เกียงถึงต้องเอามาพูดนะคะเพราะว่า มันเกินไปจริงๆนะคะเขาให้จิตอาสาโทรมาหาแม่นะคะ คนพวกนี้ นะคะแม่รู้แหละว่าเป็นใครแม่รู้นะคะว่าเป็นใครนะคะ ถ้าคนไหนที่เดือดร้อน ไปโพสต์ไปด่าก็คือคนคนนั้นแหละค่ะก็คือคนคนนั้นนะคะที่เขาเดือดร้อนแล้วไปโพสต์ด่าโพสต์ว่าก็คือคนคนนั้นแหละนะคะก็ เอฟ ซี ก็รู้ๆกันอยู่นะคะนั่นแหละคนพวกนี้เขาเขาไม่มีความสุขเขา ทุกวันนี้เขาก็ทุกข์ทรมานใจมากพอแล้วนะคะเพราะว่าเขาพยายามคิดพยายามช่วยกันคิดว่าเราจะทำไงดีเรากันกลั่นแกล้งยังไงดีทำไงดีให้ให้มันโดนคนด่าให้คนว่าแล้วก็ให้มันอยู่ไม่ได้นะคะให้มันโดน กระทำในสิ่งไม่ดีประมาณนี้นะคะ ก็ อืม พวกคุณทำอะไรไว้ กรรมนั้นจะกลับหาพวกคุณเองเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะ สาธุค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับแม่เกียงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ